อ่ะมานี่ครับมาเบิ่ง แมงด้วงหนวดยาวครับ เนี่ยมันกัดเจ้าก้อนครับมันกัดคุณพี่น้อง กัดหอนยอดครับยอดขาดเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ่งยอดครับ นี่ครับ นี่ ยอดต้นนี้ขาดเลยครับมันกัดเป็นได กดห้อยกัดเต็มอยู่ครับต้นนี้ ขอมาสวนก็หาไม่เห็นครับหาไม่เจอเนี่ยตอนกลางคืนก็หาไม่เจอครับ กำลังแตกยอดเลยครับตอนรับหน้าหนาวนี่แตกยอด ที่แรกผมเอะใจผมมาเบิ่งนี่ครับ นี่ครับต้นนี่นี่ใบใบมันนี่ ว่าว่ามันเป็น เพียไฟบ่เพียหยังบ่บ่แม่นครับ หน้าหนาวเป็นทุกปีครับสวนผมเจอแบบนี้แหละครับ ที่ถ้าถ้ายอดออกมาใหม่มันสิมันสินอกหนาว เพราะว่าไอ้ บางสองสามมื้อก่อนร้อนคักครับร้อนร้อนแล้วก็ มาหนาวปึ๊บมื้อเดียวครับนี่ครับ ใบกำลัง เอ่อกำลังแทงยอดครับ ช็อตเลยครับนี่ครับ นี่นี่นี่มันจะเป็นจังซี่ครับ นี่ ช็อตจังซี่เลยครับใบ แต่เป็นเป็นบางใบครับ บ่บ่ได้ซีเรียสตรงนั้นครับ ปล่อยเขาครับใบงามก็งามใบบ่งามเดี๋ยวเขาก็ เบิดอายุขัยเขาก็ร่วงไปเองครับเรารอใบใหม่อย่างเดียวครับพี่น้องนี่ครับ ต้นคู่ครับต้นนี้หมอนทองต้นคู่ครับ นี่ครับ แต่แมงหนวดยาวมากัดยอดเบิดแล้วครับ กัดทั้งสองต้นครับต้นนี้กัดนี่ครับ นี่ เป็นเบิดเลยครับ มันเอายอดไปเบิดเลยครับนี่ครับ หาตัวก็พอครับปล่อยครับ นี่ครับ ยอดไม้ออกมาก็นี่ครับงามครับตอนลำหนาหนาวครับ ก็สิประมาณนี้ครับผม บ่ต้องเป็นห่วงครับใบที่มัน นี่เป็นเป็นเป็น เป็นมาหลายยอดครับสิเป็นจั่งซี้เลยเป็นคือจั่งอั่น เพลี้ยลงเพลี้ยไฟหรือ ไอ้นั่นลงแต่บ่แม่นครับ ผมว่ามันน่าจะเกิดจาก มื้อนั้นมันร้อนจัดแล้วมามาหนาวปึ๊บปั๊บเลยครับ รุ่งรุ่งรุ่งเช้ามาอีกมื้อหนึ่งอะหนาวจั่งซี้นะอาจจะเป็นประมาณนั้นครับ สิอยู่เป็นประมาณนั้น บ่บ่น่ามีเพลี้ยครับแต่อยู่สวนก็บ่บ่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงครับ นี่ครับ ใบ ใบตายครับต้นนี้ ตายญ้อนหยัง นี่ครับ มันแห้น มันแห้นช่วงอั่น แก่นแก่น แก่นเปียกออกเบิดเลยครับนี่ครับแมงด้วงหนวดยาวครับ โอ้ตายตายหาตัวบ่พ้อครับนี่ครับหาตัวนั้นพ้ออยู่ บ่รู้มันออกมาช่วงใดกลางคืนก็หาบ่พ้อ นี่ครับผมทันได้มาตัดออกอยู่ ตัดหักออกเลย นี่ ยอดแห้งเบิดครับนี่มันกัด เอา ยังบ่ได้ตัดแกงกิ่ง กัดโลด กัดหลายครับคุณครับ แพร่ระบาดครับช่วงว่างหัน หาตัวบ่พ้อไหม กำลังงามๆก็กัดไปเบิด ต้นนี้ก็กัดอยู่ครับแต่กัดบ่หลาย นี่ กัดยอดครับส่วนมาก กัดช่วงยอดมัน ต้นนี้ก็เจอ ต้นนี้ก็เจอครับนี่ครับ นี่ เห็นไหมนี่ ไม่กัด โอ้ย มันตัดแต่งกิ่งให้อย่างดีเลยครับ นี่ผู้ช่วย ผู้ช่วยตัดแต่งกิ่ง แต่กับว่าดีครับมันตัดแต่กิ่งออกงามๆออก อันนี้มูซันคิงครับ กับอัน น้ำดำโยมกัน นี่ครับ แตกยอดเบิดทั้งสวนเลยครับตอนนี้ แตกยอด อันนี้น้ำดำ อันนี้มูซันคิง เนี่ยแตกยอด แตกยอดรับหน้าหนาวก็เลยบุ แต่ยังเว้นห่อนครับ ตอนเช้า หนาวเย็น อากาศแปรปรวนครับ นะครับ เก็บเอาบรรยากาศมาฝากครับพี่น้องนะครับ สวนกันนี้ประมาณนี้ครับประมาณยี่สิบต้นครับสวนนี้ ปลูกได้สองปีครับ โอ้ยห่อนยังเว้นห่อน ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ